เป็นยังไงบ้างอยู่ฝรั่งเศสลูก
หนาว
แล้วชอบไหม แล้วหนูชอบกินอะไรอยู่ที่ฝรั่งเศส
ไข่พะโล้
มามองทำอร่อยไหม
อร่อย
แล้วตอนเช้ากินเบรคฟาสต์แบบป้าป่าใช่ไหมลูก แล้วมันอิ่มไหมล่ะ
อิ่ม
แต่หนูหิวจัดตอนเที่ยงใช่ไหม กินข้าวเป็นจานเลยอะ ส่วนมามองกินอะไร มองก็หิวมาก มามองก็มีแกงกะทิ ซื้อที่คาฟูนะคะ เป็นกล่องสำเร็จรูปก็ประมาณแปดสิบบาท รอดตายแล้วเรา อร่อยไหมคะ
อร่อย มีปลาคาร์ฟด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วยตรงนู้นเหรอลูก อ๋อ เป็นภาพวาดนะคะ อ่ะ ถ้าชอบฝรั่งเศสตกลงจะกลับหัวหินหรือจะอยู่ฝรั่งเศส
หรือฝรั่งเศส
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มีของเล่นที่นั่นด้วย
นะคะลูกของเล่นเยอะแยะ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย